สวัสดีจ้า FC ทุกท่านฝั่งไทยฝั่งเอเชียฝั่งยุโรป วันนี้พี่อำพรจะพามาดูงาน งานเสริมของพี่อำพรนะจ๊ะเนาะ นี่จ้าพี่พรมามาพับกล่องทองนะจ๊ะเนาะ กล่องทองงานเสริมนะจ๊ะเนาะยามพี่พรบ่มีงานนะจ๊ะเนาะพี่พรก็สิมาเฮ็ดงานตัวนี้จ้ะ นี่จ้ะกล่องทอง อันนี้พี่พรพี่พรก็พับแล้วนะจ๊ะเนาะเหลือแต่แพ็ค ซีนเขาเอิ่นว่าซีนนะจ๊ะเนาะเหลือแต่ซีนเนาะ ขันซีนเสร็จมันก็สิเป็นแบบนี้จ้ะนี่ พี่พรใส่กล่องเนี่ย อันนี้คือซีนเสร็จนะจ๊ะเนาะเสร็จแล้วพี่พรก็ต้องมาแพ็คใส่กล่องนะจ๊ะเนาะ นี่เลยจ้า นั่นก็สิเป็นแบบนี้นะจ๊ะเนาะ นี่นะจ๊ะเนาะ ก็สิแพ็คใส่กล่องนะจ๊ะเนาะใส่กล่องลัง ใส่ลังใส่กล่องนะจ๊ะนะกล่องนี้ก็สิได้ ยี่สิบบาทบ่ฮอดยี่สิบดอกจ้ะสิบเก้าบาทเต็มลังนี่นะ มันเป็นงานเสริมนะจ๊ะเนาะยามเฮาว่างเฮาก็เฮ็ดจ้า นี่จ้า อันนี้ก็สิเป็นถุงซีลนะจ๊ะนะ นี่จ้ะ นี่จ้ะนี่คือถุงที่เฮาสิซีลสิแพ็คนะจ๊ะเนาะ พอซีลเสร็จก็สิเป็นจั่งซี้จ้ะ เหมือนเฮาเหมือนเฮาไอ้ พับ กล่องของขวัญห่อกล่องของขวัญเลยจ้ะ นี่จ้ะ นี่งานพี่พรงานคนรวยนะจ๊ะเนาะ รวยแห้งนะจ๊ะเนาะเฮ็ดทองนะจ๊ะเนาะเฮ็ดกล่องทองจ้ะ พี่น้องว่ากล่องหนึ่งสัวสีได้นะจ๊ะเนาะนี่สิบเก้าบาทนะจ๊ะเนาะสัวสีได้ นี่แหละให้เต็มกล่องนี่นะจ๊ะเนาะ เฮาบ่มีงานเฮาก็เฮ็ดไปพอได้เงินค่าน้ำค่าไฟนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวพี่พรสิมาแพ็คแพ็คให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ สวัสดีจ้า FC ทุกท่านนะจ๊ะเนาะ สวัสดีจ้า FC ทุกท่าน มื้อนี้พี่พรสิมาพามาเบิ่งงานงาน งานสำรองพี่อำพรนะจ๊ะเนาะ แพ็กกล่องทองจ้ะ มื้อนี้สิพามาแพ็กกล่องทองนะจ๊ะเนาะ อันนี้พี่พรเฮ็ดเป็นงานเสริมนะจ๊ะเนาะยามพี่พรว่างนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้สิมาพาพามาแพ็กนะจ๊ะเนาะ ทั้งหมดที่เฮาใส่ก็ แปดกล่องนะจ๊ะเนาะ พี่อำพรก็สิมาซีนเขาเอิ้นซีนนะจ๊ะเนาะ ซีนใส่ถุง อันนี้ก็จะเป็นแผ่นกระดาษ พี่อำพรบ่ได้ไปไฮ่ไปนานะจ๊ะเนาะ มันบ่มีงานนะจ๊ะเนาะ มามาพี่น้องจ้ามาซอยพี่อำพร แพ็คทองนะจ๊ะเนาะ กล่องทอง ยามพี่อำพร บ่มีงานพี่อำพรก็สิเฮ็ดงานตัวนี้นะจ๊ะ เฮ็ดไปนำ สิประมาณนี้เลยนะจ๊ะเนาะ พี่อำพรสิมาเฮ็ดให้ FC ชมนะจ๊ะเนาะ ทางบ้านพี่อำพรก็สิมีงานเสริมตัวนี้แหละจ้ะ เขาเฮ็ดกันเนาะ เขาก็บ่ไปไสนะจ๊ะเนาะ ยามบ่มี บ่ได้ลงนาลงไร่เขาก็สิเฮ็ดงานตัวนี้ มาเด้อจ้ะ FC ทุกท่านนะจ๊ะเนาะมาซอยพี่อำพรแพ็คงานนะจ๊ะเนาะ มันก็เฮ็ดง่ายนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าเงินก็ได้บ่ก็ได้ตามงานนี่แหละจ้ะเฮาเฮ็ดได้หลายเฮาก็ได้หลายนะจ๊ะนะ เฮาเฮ็ดได้น้อยเฮาก็ได้น้อยอยู่ที่เฮาขยันหรือบ่ขยันนะจ๊ะเนาะนี่ กล่องนี้พี่อำพรก็เสร็จแล้วนะจ๊ะเนาะ กล่องทองนะจ๊ะเนาะบ้านพี่อำพรด้วยได้เฮ็ดทองนะจ๊ะ เฮ็ดกล่องทองกระดาษนะจ๊ะเนาะ นี่จ้าผลงานพี่อำพรพี่อำพรก็ฮ้องามอยู่เด้จ้ะ บ่มีตำหนินะจ๊ะเนาะ มาเด้อ FC ทุกท่านจ้ามาซอยพี่อำพรห่อกล่องทองนะจ๊ะเนาะ นี่แหละจ้างานงานงาน ว่างๆของพี่อำพรพี่อำพรก็สิเฮ็ดงานตัวนี้นะจ๊ะเนาะ จากที่อำพร จากที่พี่อำพรสิไปไฮ่ไปนา ยามว่างพี่อำพรก็สิมาเฮ็ดตัวนี้จ้ะ อันนี้คืองานเสริมนะจ๊ะเนาะ งานเสริมของพี่อำพรนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ เฮ็ดให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ เสร็จแล้วจ้า เอาคลิปนี้พี่พรก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะจ๊ะเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะจ๊ะเนาะคลิปนี้พี่พี่พรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่พรนำเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้พี่พรทำคลิปต่อไปนะจ๊ะเนาะคลิปนี้พี่พรก็กล่าวคำว่าสวัสดีจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า